เรือพี่ทหารมาแล้วครับ ทุกคนนี่เป็นเรือโบราณด้วยครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับมาเปิดประสบการณ์นั่งเรือข้ามฟากครับ จากท่าราชนาวิกสภาครับข้ามไปฝั่งวัดพระแก้วทุกคน อันนี้ที่ผมจะข้ามก็เป็นเรือของ พี่ทหารเรือนะครับ ทุกคน เรือมาแล้วสวัสดีครับสสทรครับทุกคน พี่ทหารบอกข้ามฟรีครับ ไปฝั่งวัดพระแก้วฝั่งนู้นนะทุกคนสนามหลวงครับ อ่าเปิดประสบการณ์นะทุกคนนี่ครับ ชิลมากครับทุกคนวันนี้ข้ามเรือพี่ทหารเรือครับ ข้ามไปฝั่งวัดพระแก้วครับ บรรยากาศดีครับน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาครับโอ้โห